อันนี้เป็นสว่าน มือ เหมาะสำหรับพวกงานเจาะเล็กๆใช้ทุนแรงครับ
สวัสดีค่ะช่วงติดตามกับประเด็นข่าวร้อนกับดิฉันค่ะชนกชารัตน์กอ
ก็เปลี่ยนหูได้ ปรับความเร็วได้ ไว้เจาะ
ภูมิจะลดลงไปอีกนะคะ 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ
จับ
ที่ทางภาคใต้ กระทบนะคะจากพายุวัน
ซึ่งตรงหัวนี่ก็เปลี่ยนได้หลายแบบ
ต้องรักษาสุขภาพกันเป็นพิเศษนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกับทางท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านนายแพทย์โสภณ
มีแบบขัด แบบ หลากหลายแบบ
เนตรคมนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านรองปลัดคะสวัสดีค่ะ
มีที่เจียเล็กๆก็มี ที่เปลี่ยนรูปทรงของที่จับ
อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะคะแล้วก็อากาศก็หนาวเย็นลงไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้ต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะท่านคะ
ก็หลายแบบ นี่ไปซื้อเพิ่มเติม ดอกสว่าน ถ้า
ครับช่วงนี้ช่วงฤดูหนาว
หามาใช้ก็ตามแมคโครครับ
ช่วง คนที่เราพบระวังเนี่ย
หรือไม่ก็ไปทำของถมก็จะมีตัวใหญ่กว่านี้อีก
ก็คือพวกระบบทางเดินหายใจครับเป็นไข้หวัด
ค่ะ
นะครับนี่ก็
ไข้หวัดใหญ่
ถอดเปลี่ยน
นะครับแล้วก็ปอดบวม
ได้
นะครับอันนี้จะพบมากขึ้นนะครับ
โอเคครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีพวก